Welcome back สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งในช่อง Thai War Machines ช่องที่พวกเราจะได้อัปเดตเรื่องราวอาวุธยุทโธปกรณ์ เทคโนโลยีทางการทหารและพาหนะสงครามที่น่าสนใจจากทั่วโลก โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยของเรา วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นปรับปรุงใหม่ล่าสุดที่หลายคนอาจคุ้นชื่อกันมานาน นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก New Bo หนึ่งร้อยห้า เฮลิคอปเตอร์ระดับตำนานที่ถูกพัฒนาใหม่ให้ทันสมัย แข็งแกร่งและมีบทบาทสำคัญต่อกองทัพ Bo หนึ่งร้อยห้า เดิมทีเป็นเฮลิคอปเตอร์ของเยอรมนีที่เปิดตัวตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เอส แต่ด้วยความทนทานและความสามารถที่หลากหลาย ทำให้ถูกใช้งานโดยกองทัพและหน่วยงานพลเรือนในหลายประเทศทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยของเราด้วยจุดเด่นของ Bo หนึ่งร้อยห้า รุ่นดั้งเดิมคือความคล่องตัวสูง ใช้งานได้ทั้งในภารกิจลาดตระเวน การขนส่งเบาและแม้กระทั่งการติดตั้งอาวุธเพื่อต่อสู้ แต่พอเอามาถึงปี สองพันยี่สิบหก การปรับโฉมครั้งใหม่นี้ได้ยกระดับทุกด้าน จนกลายเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ได้อย่างแท้จริง สองพันยี่สิบหก New Bo หนึ่งร้อยห้า ได้รับการออกแบบใหม่เกือบทั้งหมด โดยยังคงรักษารูปทรงดั้งเดิมที่หลายคนจำได้ แต่เพิ่มเส้นสายที่ทันสมัยดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นตัวลำทำจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทาน ทำให้เครื่องมีประสิทธิภาพด้านความเร็วและการประหยัดเชื้อเพลิงที่ดีกว่าเดิม ระบบโรเตอร์หลักยังคงเป็นแบบ rigid rotor อันเป็นเอกลักษณ์ของ Bo หนึ่งร้อยห้า ที่ทำให้เฮลิคอปเตอร์มีความคล่องแคล่ว สามารถหมุนตัวและเคลื่อนที่ในมุมที่ยากต่อการควบคุมได้อย่างนุ่มนวล เหมาะอย่างยิ่งต่อภารกิจในพื้นที่ภูมิประเทศซับซ้อนแบบที่ประเทศไทยของเรามี ระบบเครื่องยนต์ของ สองพันยี่สิบหก New Bo หนึ่งร้อยห้า ได้อัปเกรดเป็นรุ่นเทอร์โบชาร์ฟกำลังสูงกว่า หนึ่งพัน แรงม้าทำให้สามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากขึ้นและทำความเร็วสูงสุดได้เกือบ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วและมั่นคงสำหรับเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลาง ระบบควบคุมการบินถูกปรับให้เป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ หรือ Fly by Wire ทำให้นักบินสามารถควบคุมได้ง่ายขึ้น ปลอดภัยมากขึ้นและยังช่วยลดภาระงานในการบินระยะไกล ห้องนักบินถูกออกแบบใหม่ให้รองรับระบบ Avionics รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ multifunction display ระบบเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายระบบติดตามความร้อนและกล้องอินฟราเรดสำหรับการบินกลางคืนหรือในสภาพอากาศเลวร้าย นอกจากนี้ยังมีระบบสื่อสารที่เชื่อมโยงกับเครือข่ายการรบแบบเรียลไทม์ทำให้กองทัพสามารถวางแผนและตัดสินใจได้รวดเร็วกว่าเดิม สองพันยี่สิบหก New Bo หนึ่งร้อยห้า ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อการบินทั่วไปเท่านั้น แต่ยังรองรับภารกิจที่หลากหลายอย่างเหลือเชื่อ เช่นการโจมตีด้วยขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบใหม่ การติดตั้งปืนกลหนักหรือจรวดนำวิถี การขนส่งกำลังพลเบารวมถึงการลำเลียงผู้บาดเจ็บในภารกิจกู้ภัยทางทหาร จุดนี้เองทำให้ Bo หนึ่งร้อยห้า เวอร์ชันใหม่ยังคงรักษาสถานะ เฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ ได้อย่างสมบูรณ์แบบ หากพูดถึงในบริบทของประเทศไทย Bo หนึ่งร้อยห้า ถือว่าไม่ใช่เครื่องที่แปลกใหม่เลย เพราะกองทัพบกไทยและหน่วยงานบางส่วนเคยใช้ Bo หนึ่งร้อยห้า ในการฝึกและปฏิบัติการมาแล้วหลายสิบปี ดังนั้นการกลับมาของ สองพันยี่สิบหก New Bo หนึ่งร้อยห้า จึงอาจเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ หากไทยต้องการอัปเดตกองบินเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลางให้มีความทันสมัยขึ้น ข้อได้เปรียบสำคัญของ สองพันยี่สิบหก New Bo หนึ่งร้อยห้า เมื่อเทียบกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่อื่นๆ คือราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะ และที่สำคัญคือโครงสร้างเดิมที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่าทนทาน ปลอดภัยและใช้งานได้จริงในภาคสนามการพัฒนาใหม่ครั้งนี้ไม่ได้สร้างจากศูนย์ แต่เป็นการอัปเกรดสิ่งที่ดีที่สุดให้เข้ากับเทคโนโลยีปัจจุบัน ผลลัพธ์ก็คือเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถตอบโจทย์ทั้งประเทศกำลังพัฒนาและประเทศชั้นนำ จุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือ สองพันยี่สิบหก New Bo หนึ่งร้อยห้า ถูกออกแบบให้รองรับการซ่อมบำรุงได้ง่าย อะไหล่เข้าถึงได้รวดเร็วลดค่าใช้จ่ายในระยะยาวซึ่งเป็นสิ่งที่กองทัพหลายประเทศ รวมทั้งไทยให้ความสำคัญมากเพราะไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องบิน แต่ยังรวมถึงต้นทุนการดูแลรักษาตลอดอายุการใช้งาน ในด้านความปลอดภัยเครื่องได้รับการติดตั้งระบบป้องกันการชน ระบบเตือนภัยล่วงหน้าและระบบควบคุมเสถียรภาพอัตโนมัติ นักบินจึงสามารถบินได้อย่างมั่นใจแม้ในสถานการณ์เสี่ยงสูง ไม่ว่าจะเป็นการบินกลางคืนฝ่าฝนตกหนักหรือปฏิบัติการในพื้นที่ภูเขาสูง หลายสำนักข่าวการทหารต่างประเทศคาดการณ์ว่า สองพันยี่สิบหก New Bo หนึ่งร้อยห้า อาจจะถูกนำไปใช้งานจริงในกองทัพของยุโรป เอเชียและตะวันออกกลางเพราะสมรรถนะเหมาะกับหลายสภาพภูมิประเทศ และราคาไม่สูงเกินไป จุดนี้ทำให้ไทยเองก็น่าจับตามองว่าอาจมีความเป็นไปได้ที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพไทยในอนาคต ลองจินตนาการดูครับว่าหากประเทศไทยได้ สองพันยี่สิบหก New Bo หนึ่งร้อยห้า เข้ามาเสริมกำลังจะสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการลาดตระเวนชายแดน การปฏิบัติการในป่าเขาและการตอบสนองภัยคุกคามทางทหารได้เร็วขึ้นอย่างไร อีกทั้งยังสามารถใช้ในภารกิจกู้ภัยจากภัยธรรมชาติ เช่นน้ำท่วมหรือแผ่นดินไหวได้อย่างมีประสิทธิภาพ เฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำสามารถช่วยชีวิตคนได้มากกว่าที่เราคิด ในเชิงสัญลักษณ์ สองพันยี่สิบหก New Bo หนึ่งร้อยห้า ไม่ได้เป็นแค่เฮลิคอปเตอร์ธรรมดา แต่ยังเป็นการพิสูจน์ว่าการออกแบบที่ยอดเยี่ยมในอดีต หากถูกพัฒนาต่อด้วยเทคโนโลยีใหม่ ก็ยังสามารถแข่งขันได้ในสนามรบยุคปัจจุบัน เสมือนการคืนชีพของตำนานให้กลับมาโลดแล่นอีกครั้ง สำหรับแฟนๆ Thai War Machines ผมอยากถามความเห็นทุกคนนะว่าหากประเทศไทยมีโอกาสเลือกซื้อเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ คุณคิดว่า สองพันยี่สิบหก New Bo หนึ่งร้อยห้า เหมาะสมหรือไม่คุณอยากเห็นมันเข้าประจำการในกองทัพไทยหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ผมอยากขอบคุณทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจช่อง Thai War Machines มาโดยตลอดหากชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับอาวุธและเทคโนโลยีทางการทหารรอบโลก รวมถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยโดยเฉพาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ